ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ก่อนหน้านี้กวนหญิงนึกได้แอบฟังการสนทนาของอาวุโสตระกูลกวนทำให้นางรับรู้ว่าอาณาเขตชั้นเซียนกำลังจะเผชิญวิกฤตแต่นางไม่ได้รู้ว่าวิกฤตนั้นมาจากสิ่งใด อย่างไรก็ตามด้วยความต้องการแจ้งเตือนเฉินเซี่ยงนางจึงได้ตัดสินใจลงมาที่อาณาเขตชั้นเซียนด้วยตนเอง นายน้อยเฉินปัจจุบันเจ้าสามารถมองเห็นสิ่งที่อยู่ในกระสวยหรือไม่ เฉินเจินอีกล่าวถาม ไม่ แต่หากคาดเดาจากการออกแบบรูปทรงของกระสวยข้าคิดว่าสิ่งที่อยู่ด้านในสมควรเป็นมนุษย์หรือเผ่าพันธุ์อื่นที่มีรูปร่างคล้ายมนุษย์ เฉินเซี่ยงกล่าวทักษะจิตทิพย์ของเขาไม่สามารถมองทะลุกระสวยมิติได้ พวกเราจะลองตรวจสอบมันหรือไม่ เฉินเจินอีกล่าวถามหลังจากที่กระสวยลงจอดมันก็ไม่ได้มีการเคลื่อนไหวหรือจะเป็นไปได้ว่าสิ่งที่อยู่ด้านในกำลังเข้าสู่สภาวะหลับไหล เฉินเซี่ยงใช้มือแตะปลายคางขณะที่นึกตรองปัจจุบันเขาไม่อาจประเมินสถานการณ์ได้แน่ชัดแต่เบื้องต้นเขารู้สึกว่ากระสวยมิติเหล่านี้เคลื่อนย้ายมาที่นี่เป็นการอพยพ กระแสวังวนมิตรยังคงประตุลำสีขาวต่อไปกระสวยมิติจำนวนมากปรากฏตัวบนท้องฟ้าราวกับฝูงตั๊กแตนบุกไร่นาซึ่งมันเป็นภาพที่ชวนให้ตกตะลึงอย่างยิ่ง มีแท่นบูชามารฝันเป็นจำนวนมาก เฉินเจินอีจดจ่ออยู่กับสิ่งที่ปรากฏบนท้องฟ้าพวกมันเป็นเผ่าพันธุ์อะไร แล้วพวกมันต้องการใช้แท่นบูชามารฝันทำสิ่งใด เจินอีเจ้าคิดว่าแท่นบูชามารฝันเหล่านี้มีความแตกต่างกับแท่นบูชามารฝันในอาณาจักรปีศาจวิญญาณหนีกัวหรือไม่ เฉินเซี่ยงกล่าวถาม เฉินเจินอีกังวลเกี่ยวกับแท่นบูชามารฝันอย่างที่สุดเพราะนางกับพวกพ้องต้องประสบปัญหาจากแท่นบูชามารฝันและมันกลายเป็นดั่งฝันร้ายของพวกนางปีศาจวิญญาณหนีกัว แท่นบูชามารฝันที่ลอยอยู่บนท้องฟ้ามีขนาดใหญ่กว่ารูปทรงของมันมีความคล้ายคลึงกันแต่แตกต่างกันในรายละเอียด เฉินเจินอีกล่าวหรือจะเป็นไปได้ว่าแท่นบูชามีความแตกต่างกันตามชนเผ่า มีความเป็นไปได้ เฉินเซี่ยงพยักหน้าเผ่าพันธุ์นี้มีขนาดใหญ่มาก แต่ได้มีการกระจายตัวไปยังทิศทางต่างๆฉะนั้นมันสมควรมีการแบ่งกลุ่มชนเผ่าหรือกลุ่มตระกูล ข้าเดาว่าเผ่าพันธุ์เหล่านี้กำลังเข้าสู่สภาวะหลับไหลและยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันได้มาถึงจักรวาลอื่นแล้ว เฉินเซี่ยงกล่าว บางทีจักรวาลที่เผ่าพันธุ์เหล่านี้จากมาอาจกำลังเผชิญกับหายนะครั้งใหญ่จึงใช้กระสวยอพยพและผนึกตนเองอยู่ในนั้นกวนหญิงตั้งสมมุติฐานอย่างไรก็ตามในการอพยพสมควรมีคนส่วนน้อยที่ผลัดเปลี่ยนกันรับผิดชอบเกี่ยวกับการเคลื่อนย้ายผ่านประตูมิติ เป็นเพราะข้าเคลื่อนย้ายไข่มังกรสังหารสีชาติจึงทำให้เกิดเรื่องนี้ เฉินเซี่ยงนึกตำหนิตนเอง ต่อให้เจ้าไม่แตะต้องไข่มังกรสังหารสีชาติแต่จะช้าหรือเร็วประตูมิติย่อมเปิดตัวอยู่ดี เฉินเจินอีกล่าวหากเจ้าไม่เคลื่อนย้ายไข่มังกรสังหารสีชาติบางทีไข่ใบนั้นอาจตกเป็นของพวกมัน เมื่อถึงเวลานั้นก็ไม่มีใครรู้ว่าพวกมันจะเป็นภัยคุกคามที่ร้ายแรงเพียงใด เฉินเจินอีกล่าวต่ออีกว่าข้าขอเสนอให้ลงไปจับพวกมันมาตรวจสอบเจ้าอันธพาลน้อยด้วยความสามารถของเจ้าก็สมควรจัดการได้ไม่ยากนัก หากพวกมันหลับไหลอยู่ภายในกระสวยบางทีพวกมันอาจตั้งเวลาปลุกเพื่อที่จะตื่นขึ้นมาพร้อมกันทั้งหมดเฉินเซี่ยงตั้งข้อสันนิษฐานเขาพิจารณาอยู่ครู่ก็กล่าวขึ้นว่าตกลง พวกเราจะลงไปตรวจสอบกันทันที ว่าแล้วเขาก็ควบคุมกระจกเทพ6วิถีทะยานลงไปที่ภาคพื้นเบื้องล่าง หลังจากเข้ามาใกล้พื้นดินเฉินเซี่ยงกวนหญิงและเฉินเจินอีต่างก็พบว่ากระสวยมิติแต่ละลำลงจอดอย่างเป็นระบบระเบียบ แม้กระสวยมิติจะมีจำนวนนับไม่ถ้วนทว่ากระสวยมิติที่เคลื่อนออกมาจากลำแสงไม่ได้มีการกระทบหรือเบียดเสียดอีกทั้งยังมีการเว้นระยะเท่าๆกัน สิ่งนี้ทำให้กลุ่มคณะของเฉินเซี่ยงรู้สึกว่ากระสวยมิติอาจมีการควบคุมตัวมันเอง ตรงนั้นมีแท่นบูชามารฝัน เฉินเจินอีมองเห็นแท่นบูชามารฝันสีเทาเพื่อไม่เป็นการสุ่มเสี่ยงพวกเราควรอยู่ห่างกับแท่นบูชามารฝันเอาไว้ นางค่อนข้างหวาดกลัวแท่นบูชามารฝันเพราะหากมันดูดกลืนความทรงจำที่ดีของนางไปทั้งหมด นางก็ไม่รู้ว่าตนเองจะใช้ชีวิตอย่างไร ครั้นแล้วเฉินเซี่ยงควบคุมกระจกเทพ6วิถีเข้าไปใกล้กับกระสวยลำหนึ่ง ขนาดของกระสวยเพียงพอให้สองบุคคลนอนอยู่ด้านในเฉินเจินอีกล่าวนายน้อยเฉินเจ้าลองใช้ทักษะจิตทิพย์ตรวจสอบดูก่อน เฉินเซี่ยงพยักหน้าครั้นจึงทดลองใช้งานทักษะจิตทิพย์แต่ก็ไม่อาจมองทะลุได้การลงจอดของกระสวยมิติทำให้ต้นไม้บนเกาะมังกรแดงหักโค่นเป็นจำนวนมากเฉินเซี่ยงมองหาท่อนไม้ที่มีขนาดลำต้นประมาณเตาปรุงยาก่อนจะใช้มีดมังกันครามเพชฌฆาตตัดผ่าให้มีขนาดพอเหมาะ เขาเลือกกระสวยมิติลำหนึ่งแล้วจึงขว้างท่อนไม้ออกไป เขาขว้างท่อนไม้อย่างต่อเนื่องและมันทำให้เกิดเสียงดังแต่ทว่ากระสวยลำนั้นยังคงนิ่งสนิท พวกเราดูบนท้องฟ้าเร็ว ปัจจุบันมีกระสวยมิติสีทอง กวนหญิงกล่าวกระสวยสีทองมีขนาดใหญ่และดูงดงามกว่ากระสวยสีขาวอย่างเห็นได้ชัด กล่าวจบนางก็นำกล้องส่องทางไกลออกมาส่องดูก่อนจะมองเห็นว่ากระสวยสีทองมีการสลักลวดลายอย่างวิจิตรบรรจง เดิมที่ลำแสงจากกระแสวังวนเป็นสีขาวแต่ยามนี้มันแปรเปลี่ยนเป็นสีทองเรืองรอง ดูเหมือนกระสวยมิติกลุ่มนี้จะมีสถานะสูงกว่า เฉินเจินอีกล่าวดูนั่นแท่นบูชาของกลุ่มนี้เป็นสีทองดูงดงามอีกทั้งยังมีขนาดใหญ่โตกว่า เรื่องนั้นช่างมันก่อนยามนี้ข้าจะเปิดกระสวยมิติ เฉินเซี่ยงกล่าวพร้อมกับใช้สัมผัสศักดิ์สิทธิ์ควบคุมให้กระสวยมิติสีขาวลอยเข้ามา กระจกเทพ6วิถีขยายขนาดรองรับการวางกระสวยมิติสีขาว พื้นผิวของมันดูคล้ายกับเปลือกหอยขนาดใหญ่ เฉินเจินอีกล่าวดูเหมือนนางค่อนข้างประทับใจกับพาหนะชนิดนี้ พื้นผิวของกระสวยมิติมีการเรืองแสงด้วยตัวมันเองซึ่งแสงของมันเป็นสีขาวนวลดูแตกต่างจากแสงสว่างทั่วๆไป ทุกคนเตรียมพร้อมข้าจะเปิดกระสวยนี้แล้ว เฉินเซี่ยงกล่าวอย่างขึงขังหากมีคนอยู่ด้านในพวกเราทุกคนจะต้องจู่โจมในทันทีเพื่อยับยั้งมันเอาไว้ กล่าวจบเขาก็ควบคุมมีดมังกันครามเพชฌฆาตให้ขยายใบมีดใหญ่ขึ้น จากนั้นจึงแทงเข้าไปในเส้นคาดกลางของกระสวยมิติ เมื่อใบมีดแทงทะลุเส้นคาดกลางกระสวยมิติเฉินเซี่ยงก็พยายามออกแรงงัดแงะ ครั้นแล้วก็มีแสงเรืองเล็ดลอดออกมาจากช่องว่างซึ่งมันเป็นพลังงานที่มีความเข้มข้นสูง เฉินเจินอีรู้สึกตกใจเป็นอย่างมากเพราะพลังงานชนิดนี้มีความคล้ายคลึงกับพลังงานของแท่นบูชามารฝัน ฝาครอบกระสวยเปิดอ้าออกอย่างกระทันหันและภายในมีชายหนุ่มสองคนนอนหลับอยู่ ชายหนุ่มทั้งสองมีรูปร่างสูงและหน้าตาหล่อเหลาทั้งคู่มีใบหน้าเหมือนกันราวกับเป็นฝาแฝด ในขณะนั้นชายทั้งสองได้ลืมตาขึ้นซึ่งดวงตาของทั้งสองประตูเรืองแสงสีทอง จู่ๆชายร่างสูงก็พุ่งพรวดเข้าหาเฉินเซี่ยงโดยพยายามใช้มือคว้าคอของเขา กวนหญิงเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว นางใช้กระบี่ฟันท่อนแขนของชายรูปร่างสูง ท่อนแขนของชายร่างสูงร่วงตกพื้นในทันใดแต่สิ่งที่ตกใจก็คือมันไม่ได้ส่งเสียงกรีดร้องหรือแสดงสีหน้าเจ็บปวด กลิ่นอายพลังนี้เป็นของตระกูลกวน เจ้าเป็นสมาชิกตระกูลกวนอย่างนั้นหรือ ชายร่างสูงขมวดคิ้วถามมีการตกลงแล้วไม่ใช่หรือ6ตระกูลเผ่าพันธุ์ดวงชะตาจะไม่มาที่นี่เพราะ6ตระกูลเผ่าพันธุ์ดวงชะตายกที่นี่ให้พวกเราแล้ว เจ้าสามารถพูดภาษาเดียวกับพวกเราได้ เฉินเจินอีอุทานด้วยความประหลาดใจนางพยายามสงบสติก่อนจะถามขึ้นว่าการตกลงที่เจ้าพูดถึงเป็นอย่างไรหรือ ชายหนุ่มผู้นั้นหันมองมายังเฉินเจินอีและเฉินเซี่ยงเจ้าทั้งสองเป็นมนุษย์ชั้นล่างงั้นสินะแม้จะค่อนข้างมีความแข็งแกร่งแต่มนุษย์ชั้นล่างย่อมไม่อาจรับรู้เกี่ยวกับเรื่องสำคัญอย่างข้อตกลง อย่างข้าเนี่ยนะมนุษย์ชั้นล่าง อันที่จริงข้า เฉินเจินอีต้องการบอกว่าตนเองเป็นถึงจักรพรรดินีปีศาจวิญญาณหนีกว่าแต่แล้วนางก็ต้องหยุดชะงักเนื่องจากผู้คนในอาณาเขตชั้นเซียนยังมีไม่กี่คนที่เคยได้ยินเกี่ยวกับอาณาจักรปีศาจวิญญาณหนีกว่าแล้วจะนับประสาอะไรกับมนุษย์ต่างจักรวาล ข้าไม่รู้เกี่ยวกับข้อตกลงนั้นปัจจุบันข้าติดอยู่ในดินแดนแห่งนี้โดยไม่อาจกลับไปที่อาณาเขตชั้นเทพได้ กวนหญิงกล่าวพวกเจ้ากับหกตระกูลเผ่าพันธุ์ดวงชะตาได้ทำข้อตกลงอะไรหรือ ในขณะนั้นชายหนุ่มคนที่สองลุกขึ้นมาจากกระสวยมิติก่อนจะเคลื่อนย้ายกระสวยมิติเข้าไปในอุปกรณ์จัดเก็บ ต้องบอกก่อนว่าข้ามาจากเผ่าสวรรค์มารฝัน เมื่อหลายปีก่อนหกตระกูลพันพันดวงชะตาได้สัญญากับพวกเราว่าจะมอบดินแดนแห่งใหม่ให้กับพวกเรา ชายหนุ่มผู้นั้นกล่าวด้วยสีหน้าเรียบเฉยอย่างไรก็ตามข้าไม่นึกเลยว่าที่นี่จะเต็มไปด้วยมนุษย์ชั้นล่าง บังอาจ เฉินเจินอีแค่นเสียงอย่างไม่พอใจด้วยความแข็งแกร่งของข้าย่อมไม่ถือเป็นมนุษย์ชั้นล่างภายในอาณาเขตชั้นเซียน ทำไมหกตระกูลเผ่าพันธุ์ดวงชะตาถึงต้องมอบดินแดนนี้ให้พวกเจ้า กวนหญิงกล่าวถามขณะที่ยกมือขึ้นปรามเฉินเจินอี เพราะพวกมันหวาดกลัวพวกเราเผ่าสวรรค์มารฝัน ชายผู้นั้นกล่าวพวกเจ้าสบายใจได้พวกเราไม่ใช่ปีศาจมารฝันดังนั้นพวกเราจะไม่เข่นฆ่าผู้อื่นส่งเดช เฉินเซี่ยงรู้สึกผ่อนคลายเมื่อเห็นว่าชายผู้นี้สามารถพูดคุยกันได้แต่หลังจากได้ยินชื่อปีศาจมารฝันเขาก็รู้สึกว่าเรื่องนี้สมควรมีปัญหาที่ซับซ้อน เจ้ามีชื่อหรือไม่ เฉินเซี่ยงกล่าวถาม เยี่ยนชิง ชายผู้นั้นกล่าวตอบ เขาเป็นพี่น้องฝาแฝดหรือเป็นคู่รักของเจ้า เฉินเจินอีกล่าวถาม คู่รักทำไมเจ้าคิดแบบนั้น เยี่ยนชิงถึงกับไปไม่เป็นเขามองหันมองไปยังชายอีกคนก่อนจะกล่าวขึ้นว่านี่เป็นกายที่สองของข้า ปรากฏว่ามันเป็นร่างแยกเสียอย่างนั้น เฉินเจินอีอุทานด้วยความประหลาดใจข้าดูไม่ออกเลยจริงๆไม่ใช่นี่เป็นกายที่สองของข้าเชื้อสายเผ่าสวรรค์มารฝันล้วนถือกำเนิดโดยมีสองร่างกายเยี่ยนชิงกล่าวคือพวกเรามีหนึ่งจิตวิญญาณสองกายเนื้อสำหรับพวกเจ้าก็อาจเข้าใจยากสักเล็กน้อย มันไม่ได้ยากขนาดนั้น เฉินเซี่ยงกล่าวข้าเฉินเซี่ยง ข้ากวนหญิง ข้าเฉินเจินอี ด้วยทักษะจิตทิพย์ทำให้เฉินเซี่ยงสามารถระบุได้ว่าปัจจุบันเยี่ยนชิงไม่ได้มีความเป็นปฏิปักษ์ ปีศาจมารฝันที่เจ้าพูดถึงเป็นอย่างไรหรือ เฉินเซี่ยงกล่าวถามแล้วทำไมหกตระกูลเผ่าพันธุ์ดวงชะตาจึงมีการติดต่อและทำข้อตกลงกับพวกเจ้า ดูเหมือนเจ้าจะไม่รู้ถึงสถานการณ์ของจักรวาลอื่น ปัจจุบันนอกเหนือจากจักรวาลท้าพิภพจักรวาลอื่นล้วนถูกปีศาจมารฝันรุกรานส่งผลให้จักรวาลนั้นๆเผชิญกับวิกฤตการณ์อันใหญ่หลวง เยี่ยนชิงกล่าวปัจจุบันจักรวาลท้าพิภพถือเป็นสถานที่สุขสงบเพียงแห่งเดียวแต่ข้าไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะคงอยู่ได้นานแค่ไหน ปีศาจมารฝันมีความแข็งแกร่งอย่างไร กวนหญิงกล่าว พวกมันแข็งแกร่งมาก เยี่ยนชิงกล่าวเผ่าพันธุ์ดวงชะตาไม่เต็มใจมอบดินแดนนี้ให้พวกเราแต่เป็นเพราะพวกมันติดค้างพวกเราอยู่ หมายความว่าอย่างไรหรือ เฉินเซี่ยงถาม ปีศาจมารฝันถือกำเนิดขึ้นจากพวกมัน เดิมทีพวกเราเผ่าสวรรค์มารฝันอาศัยอยู่ในวัฏจักรมารฝันและเป็นไอ้พวกเผ่าพันธุ์ดวงชะตาที่ต้องการควบคุมวัฏจักรมารฝันแต่พวกมันไม่สามารถเอาชนะพวกเราได้ ดังนั้นพวกมันจึงจับตัวเชื้อสายเผ่าสวรรค์มารฝันเพื่อทำการวิจัยอย่างลับๆก่อนที่จะสร้างปีศาจมารฝันขึ้นมาเป็นจำนวนมาก ในตอนต้นปีศาจมารฝันไม่ได้แข็งแกร่งอย่างไรนักแต่หลังจากผ่านไปแสนปีพวกมันก็ได้พัฒนาความแข็งแกร่งจนพวกเรายากที่จะยับยั้ง เยี่ยนชิงถอนหายใจ หลังจากนั้นวัฏจักรอื่นๆก็ถูกปีศาจมารฝันรุกราน กวนหญิงกล่าวถามด้วยสีหน้าเคร่งขรึมแล้วปีศาจมารฝันจะมาที่นี่ด้วยหรือไม่ ปีศาจมารฝันไม่สามารถฆ่าล้างพวกเราได้และด้วยการที่เผ่าพันธุ์ดวงชะตาไม่สามารถควบคุมพวกมันได้ ดังนั้นปีศาจมารฝันจึงออกรุกรานจักรวาลหรือวัฏจักรอื่นๆเยี่ยนชิงกล่าวปีศาจมารฝันขยายพันธุ์ได้อย่างรวดเร็วนอกจากนี้การยึดครองจักรวาลอื่นๆยังทำให้พวกมันมีทรัพยากรในการพัฒนาความแข็งแกร่ง พวกเจ้าเคลื่อนย้ายมาจากจักรวาลมารฝันใช่หรือไม่ เฉินเซี่ยงกล่าวถามเขาฉุกคิดได้ว่าใต้ทะเลชางหลานยังมีประตูมิติอีกหนึ่ง บาน ครั้นแล้วเขาก็คาดเดาว่าปีศาจมารฝันอาจใช้ประตูบานนั้นเข้ารุกรานอาณาเขตชั้นเซียน ใช่ หลายหมื่นปีก่อนเผ่าพันธุ์ดวงชะตาเสนอว่าจะมอบดินแดนใหม่ให้กับพวกเราโดยพวกเราต้องช่วยยับยั้งปีศาจมารฝันที่จะรุกรานที่นี่เยี่ยนชิงกล่าวแน่นอนว่าปีศาจมารฝันจะมาที่นี่ซึ่งมันจะเป็นสมรภูมิสุดท้ายระหว่างพวกเราเผ่าสวรรค์มารฝันกับปีศาจมารฝัน เผ่าพันธุ์ดวงชะตาช่างบัดซบเสียจริงๆเฉินเซี่ยงอดไม่ได้ที่จะสาปแช่งบ้าจริงดูเหมือนปีศาจมารฝันจะเป็นฝันร้ายของผู้เชี่ยวชาญแห่งอาณาเขตชั้นเซียน ก็ยังไม่แน่เสมอไปอาณาเขตชั้นเซียนมีกฎพลังที่แข็งแกร่งเป็นข้อจำกัดต่อให้พวกมันมาที่นี่แต่หลักฐานพลังของมันย่อมถูกจำกัดไว้ เยี่ยนชิงกล่าวอย่างไรก็ตามเป้าหมายสำคัญของปีศาจมารฝันสมควรเป็นการรุกรานอาณาเขตชั้นเทพ แล้วแท่นบูชาพวกนั้นมีบทบาทอย่างไร เฉินเจินอีกล่าวถามนี่คือแท่นบูชามารฝันใช่หรือไม่ ข้าเคยพบแท่นบูชามารฝันมาก่อนและมันเป็นสิ่งที่เลวร้ายเพราะการกลืนกินความทรงจำที่ดีของผู้คน นี่คือแท่นบูชามารฝัน แต่ที่เจ้าพูดถึงก็คือแท่นบูชาของปีศาจมารฝันแท่นบูชาของพวกเรามีบทบาทในการขจัดความเจ็บปวดความทุกข์ตรมในใจรวมไปถึงความทรงจำที่เลวร้าย เยี่ยนชิงกล่าวส่วนแท่นบูชาของปีศาจมารฝันเป็นการปรับเปลี่ยนจากแท่นบูชาของพวกเรา ปรากฏว่าแท่นบูชามารฝันที่น่ากลัวแท้จริงก็คือแท่นบูชาของปีศาจมารฝัน ในยามนี้เฉินเซี่ยงคิดว่าการมีอยู่ของแท่นบูชาปีศาจมารฝันภายในอาณาเขตชั้นเซียนสมควรเป็นฝีมือของเผ่าพันธุ์ดวงชะตาอย่างแน่นอน เมื่อได้ยินเกี่ยวกับความสามารถของแท่นบูชาสวรรค์มารฝันเฉินเซี่ยงก็ตระหนักได้ว่าทักษะจิตทิพย์ที่มีความสามารถกลืนกินอารมณ์ของผู้อื่นสมควรเป็นความสามารถที่ได้รับมาจากแท่นบูชามารฝันนั่นเอง อย่างไรก็ตามทักษะจิตทิพย์ยังสามารถยัดเยียดอารมณ์ให้ผู้อื่นได้และดูเหมือนมันจะเป็นความสามารถที่ทรงพลังกว่าแท่นบูชามารฝัน ก่อนหน้านี้พวกเรามองเห็นกระสวยมิติสีทองซึ่งแตกต่างกับกระสวยของเจ้ากวนหญิงกล่าวพร้อมกับเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าแต่ปัจจุบันมันเป็นการเคลื่อนย้ายของกระสวยมิติสีคราม กระสวยสีทองเป็นสัญลักษณ์ของราชวงศ์สวรรค์มารฝันสูงส่งและทรงพลังเยี่ยนชิงกล่าวพวกเราเป็นเพียงไพร่พลใต้บัญชาส่วนกระสวยสีฟ้าเป็นสัญลักษณ์ของตระกูลชั้นสูง ที่แท้ก็เป็นการแบ่งชนชั้นสรุปว่าเจ้าก็เป็นมนุษย์ชั้นล่างเหมือนกันฮ่าฮ่าเฉินเซี่ยงกล่าวปนหัวเราะเอาเถอะพวกราชวงศ์จะไปที่ใดกันหรือ พวกเขาบอกว่าจะไปยับยั้งประตูมิติอีกบานปีศาจมารฝันจะเข้ามาทางประตูมิตินั้น เยี่ยนชิงกล่าวพวกเราไพร่พลระดับล่างมีหน้าที่ในการรวบรวมทรัพยากรและอื่นๆก่อนหน้านี้เฉินเซี่ยงคาดเดาปีศาจมารฝันอาจปรากฏตัวด้วยประตูมิติอีกบานและมันก็เป็นเช่นนั้นจริงๆทำไมที่นี่ถึงมีประตูมิติสองแห่ง เฉินเซี่ยงกล่าวถามการที่ประตูมิติตั้งอยู่ในแดนหยวนเหนือทำให้เขาคิดว่ามันไม่ควรมาจากการสร้างของเผ่าสวรรค์มารฝันและปีศาจมารฝัน ประตูมิติมาจากการสร้างของเผ่าพันธุ์ดวงชะตาพวกมันเสนอดินแดนแห่งนี้ให้กับปีศาจมารฝันก่อนจะมาเสนอให้เผ่าสวรรค์มารฝันในภายหลัง เยี่ยนชิงแค่นเสียงชิงชังเผ่าพันธุ์ดวงชะตาเป็นไอ้พวกสับปรับไว้ใจไม่ได้เลยจริงๆ
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ